สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเว้าบ่ชัดพาสวบอีกแล้วครับผม เวลาเก่า หม่องเก่า เวลาเดิมนะครับ นะครับ มื้อนี้วันหยุดอีกมื้อหนึ่งครับผม วันที่ 3 คือวันอาทิตย์นะครับ 3 มกรานะครับ 64 นะครับ นะ กะเฮามากินข้าวแลงนำกันพี่น้องนะ ข้าวแลงนะครับ มื้อนี้ มื้ออื่นเฮ็ดงานต่อครับผมพี่น้องนะ มื้อนี้ครับ อ่อมเครื่องในไก่ครับ ใส่ผักกาดดอกฮ้อนๆ ครับ เพิ่งอ่อมกะแล้วครับผม ครับ ทอดไข่ใส่หมากพริกพี่น้อง นะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ นะครับ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องนะ ปี 64 แล้วพี่น้องนะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ กับสิ่งที่ดีๆ นะครับ นะ บ่ต้องเว้าหลาย ยายห่างพี่น้อง มา ใส่ผักกาดดอกชีลาวพร้อมพี่น้องเอ้ย เป่าก่อนพี่น้อง ฮ้อน ทอดไข่ใส่บักพริกขี้หนูพี่น้อง วันนี้น้องมะนาวไม่อยู่ น้องมะนาวไปเกิดงานวันเกิดเพื่อนวันนี้ มาพี่น้องมา พริกขี้หนู เผ็ด มื้อนี้ไปคลองถมพี่น้อง ว่าจะซื้อหนูมาขั่วแซ่บๆ บ่มีซ้ำ มาพี่น้องมา ไผกำลังอยากข้าวได้มาเด้อ มันฮ้อนนำกันพี่น้อง ยังควันอยู่พี่น้อง ทอดไข่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง จักมื้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อปลาแซลมอน ลมพี่น้อง ลมหัวแรง พี่น้องมา คำใหญ่นำกันเลยนี่ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันหยุดมื้อสุดท้ายแล้วครับผม แต่ละคนเฮ็ดงานนะครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง ที่พี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดงานต่างจังหวัดนะครับ มาเล่นบ้านแล้วนะครับ ก็จะได้กลับไปเฮ็ดงานต่างภาคกลางนะครับ แถวชลบุรีกะทุกคนนะ กำลังเดินทางตอนนี้กะกำลังหิวข้าวครับผม มาเบิ่งเว้าบ่ชัดพาสวบมื้อนี้กินข้าวก่อน แล้วก็จอดแวะข้างทางเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางปลอดภัยครับพี่น้องนะ คันง่วงก็อย่าฝืนนะครับ จอดพักนะครับ เดี๋ยวเกิดอันตรายมันบ่คุ้มกันพี่น้องนะ มาครับมา โอ้ แซ่บแซ่บ พี่น้อง ทอดไข่ใส่ผักชีลาว ผักกาดดอกบ่ขมพี่น้อง หวานหวาน ยำลงไตกึบกึบ บ่เบิดพี่น้อง อิ่ม อิ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้ครับ อ่อมเครื่องในไก่พี่น้อง ใส่ผักกาดดอกชีลาวพี่น้อง ผักอีตู่หอมๆ นะครับผม นะ ฮ้อนๆ นำกันนะครับ กับทอดไข่ครับพี่น้อง นี่นะ กินอาหารง่ายๆ ครับ กับข้าวฮ้อนๆ ปึ๊บ สามปั้นสี่ปั้นมันไงพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ครับ กะขอให้ทุกท่านนะครับ นะ ที่กำลังเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ใช้กฎจราจรนะครับ ให้ถูกวิธีนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องนะครับ รับรองการเดินทางครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ และนะครับ ไผเดินทางกลางคืนหรือว่าง่วงนอนนะครับ พี่น้อง มีคนขับเปลี่ยนให้เปลี่ยนนะครับ อย่าฝืนนะครับ ถ้าบ่มีคนขับเปลี่ยนก็ให้จอดพักผ่อนก่อนพี่น้อง เอาน้ำล้างหน้านะครับ เย็นๆ นะครับ ส่วงแล้วจั่งเดินทางต่อพี่น้อง มันบ่ไปไสดอกครับพี่น้อง นะ สำหรับมื้อนี้ครับผมนะครับ เว้าบ่ชัดพาสวบกะขอให้พี่น้องนะครับ มีความสุขความเจริญเด้อ คิดสิ่งใดขอสมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ พี่น้อง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เว้าบ่ชัดพาสวบพากินอ่อมไก่กับพอส่ำนี้ก่อนนะครับ ใจบ่อยากจากเวลาหักมาได้พี่น้อง ท้องอิ่มพร้อมพี่น้องเอ้ยนะ มื้อนี้ครับผมพอไว้ส่ำนี้ก่อน มื้ออื่นเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ